ชาติก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ
ใส่บาตรร่วมกัน
ชาตินี้เรา สองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบนเรานั้น
ที่บวชเป็นแพะ
พระโอ้เนี่ยแพะโตเอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆอย่างนี้คือรายการเจาะข่าว Outside เจาะข่าว Outside เราเจอกันเป็นประจำนะครับ
ครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
ทางช่อง
MV5
นี่แหละครับไปทั่วทิศดูทั่วไทยไกลทั่วโลก
ไกลทั่วโลก
แน่นอนครับ100 กว่าประเทศทั่วโลกที่เราจะได้ชมพร้อมกันนะครับ
ถูกต้องครับผม
เพราะเราสามารถรับชมได้หลายช่องทางไม่จะเป็นทางบลูทูธ
ยกตัวอย่าง YouTube
เว็บไซต์
เว็บไซต์
แล้วก็ไปกดไลค์
กดไลค์
ใน Facebook สามารถดูได้
ใช่ครับ
แล้วก็โทรศัพท์ดูได้ไหมฮะ
ทางมือถือก็รับชมได้นะครับท่านใดที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับผม
iPhone ก็ดี iPad ก็ดีนะครับหรือใช้โทรศัพท์ระบบ
ครับผม
Android นะครับก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับพิมพ์คำว่า MVTV ติดตั้งไว้ตัวเครื่องครับอยู่ที่ไหนก็ดูพวกเราได้นะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการแล้วก็ส่ง SMS มายังรายการเรามาทักทายกันนะ
จ้า
ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับหมายเลข SMS ก็ 4642201 นะครับ
ครับผมหรือ
ครับผมถ้าเกิดมีภาพสวยๆล่ะครับ
มีภาพสวยๆนะครับส่งมาที่ MMS นะครับหมายเลข 4642311 นะครับผม
ครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่แปลกๆสถานที่ไม่เหมือนใครก็โทรมาแนะนำพวกเราได้นะครับ
ครับ ครับ
ที่เบอร์โทรครับ 029349127 ถึง 8 นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ส่ง SMS มาขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับผม
วันนี้ที่เปิดหัวรายการเราร้องเพลงคุณชายเมืองสิงห์
ทำบุญร่วมชาติ
ศิลปินแห่งชาติทำบุญร่วมชาติทำให้ต้องร้องเพลงนี้
เพราะอะไร
เพราะเรามาทำบุญมาที่วัดนี้
วัด
วัด
พระปรางมุนีครับผม
ตำบล
ตำบลม่วงชุม
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
สิงห์บุรีครับผม
นี่ต้องร้องเพลงนี้เพราะว่า พ่อชายเมืองสิงห์และศิลปินแห่งชาติเป็นคนที่จังหวัดสิงห์บุรี
ทำไมครับ ใช่แล้ว
เรามาที่สิงห์บุรีครับ
อะไรเอ่ย
คำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีมีอยู่แว่
อยู่ว่าแป๊บเดียวครับมาแล้วครับผม
อะไรครับ
ทินวิรชนคนกล้า
นี่
คู่ร่าพระนอน
ครับ
นามกระชอนปาแม่รา
ครับ
ย่านการค้าภาคกลางครับผม
ครับผมนะปลาแม่ลานี่ดังมากเลยนะ
ใช่ไหม
แม่ลาปลาเผาแม่ลาปลาช่อน
ถูกต้อง
อะไรพวกนี้นะ
ทินวีรชนคนกล้า
อ๋อก็บางระจันไงสิงห์บุรี
นี่ไงถูกต้องแล้วครับผม
นี่แน่นอนเลย
แล้วก็คู่ร่าพระนอน
ครับผมพระนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศพระนอนจากศรีที่สิงห์บุรี
ครับ ถูกต้องแล้วครับผม
ครับผมครับวันนี้เรามาที่ วัดพระปาง
มุนีครับ
มุนีนะฮะที่สิงห์บุรีที่วัดนี้มีอะไรดีมีอะไรเด่นมีถาวรวัตถุที่สำคัญสำคัญมากมาย
ครับผม
โดยเฉพาะที่โดดเด่นมีพระปางทองสวยงามมากเลยนะ
โอ้โหนี่
ยอดพระปางทองเนี่ยแล้วก็ในวัดพระปางมุนีจะมีวิหารหลวงพ่อบานเย็นหลวงพ่อเย็น
ครับผม
หัวเย็น
แล้วก็บ่อน้ำทิพย์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
แล้วก็พระผุดศรีมหาโพธิ์
โอ้โห
พระผุดนี่ยังไงเป็นยังไง
เป็นยังไงพระผุดมันยังไง
เนี่ย แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียน
ครับ
ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่ก็คือแปลกอย่างครับเป็นต้นตะเคียนที่
ยังไงครับ
คือแห้งเป็นยืนต้นแห้งตาย
โอ
แต่ว่า
้
เห็นบอกว่าไปเข้าฝันหลวงพ่อให้มาแกะสลัก
ยังไงครับ ว้าย
ต้นตะเคียนเป็นรูปเจ้าแม่
โอ้
รายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดทำให้วัดพระปางมุนีโด่งดังมาก
คือ
และคนเข้ามาสักการะบูชามากก็เกี่ยวกับมักกะลีผล
โอ้บ้าไม่มีหรอกพี่เขามีแต่ในป่าหิมพานต์
นี่ ก็นี่แหละเป็นสิ่งลี้ลับจากป่าหิมพานต์สู่โลกมนุษย์
บ้าไปแล้ว
มักกะลีผลหรือที่เรียกว่าเทพเทวีนารีผล
นี่
โอ้
เป็นยังไงมายังไง
เดินทางมาจากป่าหิมพานต์เลยเหรอ
นี่แหละรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะได้ไปทราบกัน
โอ้
ในวัดพระปางมุนีนะครับ
เดี๋ยวขอแก้ข่าวได้ไหมเมื่อกี้บอกชื่อตำบลผิด
อะไรฮะ ตำบลแล้ว
ตำบลม่วงหมู่ไม่ใช่หมู่ไม่ใช่ม่วงชุม
เหรอ
ม่วงหมู่
ดีไม่เอายุงชุม
<laughs> ตำบลม่วงหมู่นะครับผม
ตำบลม่วงหมู่อำเภอเมือง
จังหวัดสิงห์บุรีครับผม
จังหวัดสิงห์บุรีคือติดถนนสายเอเชียเลย
ใช่ใช่
ท่านที่จะเดินทางไปทางเหนือเนี่ย
ยังไงครับ
พอก็จะถึง
ก่อนเข้าสิงห์บุรี
ทางเข้าสิงห์บุรีก็ยูเทิร์นเลย
กลับเลย
ปื๊ดกลับรถมาอยู่ฝั่งที่จะล่องไปทางกรุงเทพนะ
ครับ
วัดพระปางมุนีโดดเด่นเป็นสง่าพระปางสีทองเด่นงามมากเลย
ถูกต้อง
ก่อนที่จะไปคุยเรื่องราวเกี่ยววัดในนี้
เรามา
เรามาสนุกสนานกันก่อนเกี่ยวเพลงของศิลปินแห่งชาติที่จังหวัดสิงห์บุรีพ่อชายเมืองสิงห์
นะ ถูกต้องเพลงของพ่อชายเมืองสิงห์เนี่ยมีเพลงอะไรมั่ง
ดังหลายเพลง
เช็คยกตัวอย่าง
จำมั่ม
จำม่ามร้องไง
มันยกร่อง
จำม่ามร้องไง
จำมั่มเสียจริงนะน้องเอ๋ยแล้วเพลงเมื่อกี้ก็ฉานก่อนทำบุญร่วมชาติ
แล้วมีเพลงอะไร
แล้วก็เกณฑ์ชะตาโอ้เยอะแยะแล้วก็มันยกร่อง
มันยกล่อง
แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่ง
มันยกร่องอะไร
มีอีกเพลงหนึ่ง
อะไร
เพลงอะไร
นั่นอะไร
ไหนอ่ะ
ไหน ไหน
ไหน
ไม่ใช่
ฮะ
คุณจะร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิงห์นี่แหละ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
นั่นอะไร
ไหนอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
หาอะไรกัน
ฮะ
ก็หาคุณจะร้องเพลงอะไร
ชื่อเพลง
เอาชื่อเพลงเขา
นะ
นั่นอะไร
อ๋อ
โอ้ไม่ต้องยากไม่ต้องยาก
ลองนี่นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรจดหมาย
นั่นอะไร
หมายใครใคร
ใครใครส่งถึงเธอ
เดี๋ยวก็รู้อยู่แล้วว่าจดหมายแล้วถามทำไมว่านั่นอะไร
ฮะ นั่นเอง
เอางี้ดีกว่า
เอาไง
วันนี้มีเกมให้เล่นเมื่อกี้มี
ยังไง
SMS มาบอกว่า
ยังไง
ใครร้องเพลงมันยกล่องจบเดี๋ยวรับไปเลยเช็คเงินสด 5,000 บาท
โอเค
มันยกลง
ฟักทองแตงไทยสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
เดี๋ยวแหกปากร้องทำไมจะร้องอะไรกัน
มันยกล่อง
จะร้องทำไมไม่ต้องร้อง เอางี้แหกปากร้องกันอย่างนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องเอางี้เดี๋ยวผมเอาไม้เนี่ยจ่อที่ปากใครคนนั้นก็ร้องกันแล้วกัน ไม่ยากเลย
ครับ
เข้าใจไหม
คนจะได้เป็นจังหวะจากคน
ใช่ถ้าเกิดร้องจบปุ๊บร้องรับ 5,000 เลยไม่ต้องแย่งกัน
คนละท่อน
คนละท่อน
จัดแถวไหม
5,000ปุ๊บแบ่งกัน
แบ่งกัน เราเอาเข้าแถวเลยเข้าแถวเลยเข้ามาเข้าแถวเลยเข้าแถว
ไปดูเรียงตามดับความรอ
ใครรู้ว่าหล่ออยู่หัวแถว ก็ดูสิก็แล้วแต่
เนี่ยเห็นไหมไม่ได้แล้วล่ะไม่ได้
มาดูครับถ้าเกิดใบอยู่ที่ปากใครคนนั้นร้องนะครับผม
ครับ
ของผมจะขึ้นให้ก่อนแล้วกัน มันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ก็แก่แล้วไง แกร้องแล้วไม่ต้องถามว่าใครล่ะเข้าใจไหม พอผมมายื่นไม้ให้ปั๊บ
ร้องเลย
ร้องเลย
ครับผม
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เสียเวลานั่นแหละ
อีกรอบ 5,000 บาทรออยู่นะเนี่ย
ร้อนด้วยร้อน
ด้วยเนี่ยมันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ก็มึงนั่นแหละมึงจะถามทำไมเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ย
จะถามทำไมจึงจะอะไรนักหนาเนี่ยหัวหน้าเคลียร์ดิหัวหน้าเคลียร์ดิเคลียร์ดิยิ่งร้อนด้วย
โอ้โหไม่ไปถามเขาทำไม
อะไรอ่ะ
เพลงนี้มันไม่มีใครล่ะ
เดี๋ยวถอดได้ก่อนอะไรไม่มีใครล่ะเหรอ
มันไม่มี
เพลงนี้นะ
ถามเขาทำไมเนี่ยร้องไปเลยปั๊บมึงร้องไม่เป็นเหรอมาจากตรงนี้เดี๋ยวกูร้องให้ดู
มึงดู
ผมร้องผิดเหรอเนี่ย
ผิดดิ
ฟัง
เถียงตลอดเถียงตลอดดูหัวหน้าดูเขาก่อนที่มึงจะไม่ได้ดู
เฮ้ยกูจะไปไหนกูยังอยู่
ไปต่างประเทศไม่ใช่เหรอ
จะไปต่างประเทศไอ้นั่นตั้งเสียงมันดีหน่อยนะ
เทียบ
อย่าตั้งเสียงอย่าเพี้ยนนะ
เทียบคีย์
ไอ้เขียวอ่ะไอ้เขียวอ่ะ
ไม่มีใครล่าใช่ไหม
ไม่
มี
ใครล่า
ฟัง
คอยดู มันยกรอง
ฟักทองแตงไทยเจ้าสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ตันตันตันมันน้อยใจน้อยใจตันตันตัน
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
แค่นี้พากูเพี้ยนเสียงมาตั้งแต่นู่นแล้วแค่เนี้ย
ทำไมไม่บอกว่ามีเออเอยด้วย
แล้วทำไมไม่ถามอ่ะไม่ถามอ่ะไม่ถามไม่ถามอ่ะ
มา
ถามดิ
มันมีที่ไหนล่ะมาฟังดูแล้วเข้าใจไหม
เอย
น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจน้อยใจร้องได้
แค่นี้รับ 5,000 เลย
เดี๋ยวพูดร้องเลย
พูดร้องนะ
ครับผม
ต่อสอยเข้าคีย์เขาหน่อยนะ
ครับผมแล้วแต่ เอยมันน้อยใจน้อยใจ เอยมันน้อยใจน้อยใจ
ไม่ต้องแล้ว
โอ้
พอแล้ว
ซ้อม
ไม่ต้องซ้อมแล้วเอาให้เข้าคีย์นะ
ก็แล้วแต่
มันยกร่อง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้าบนแล้วทำไมเป็นคนหลายใจ
เ
ตัน
มันน้อยใจน้อยใจ
ตามตามตาม
ใครล่ะ
อะไรอะอะไรอะ
เอามาทำไม
เอามาทำไมอะ
โอ้ย
เอามาทำไมโบ๊ทเอามาทำไม
ไม่มี
ไม่มีใครล่ะ
ไม่มี
ไม่มี
แน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ไปเข้าแถว
เข้ามาไหมอ่ะ
อะไร
จี้มาเอง
เฮ้ยบุ๊ทจี้มาเองเหรอ
เข้าแถวเลย
บุ๊ท
เร็วๆไม่ต้องถามถามทำไม
เฮ้ยมันไม่ถามแล้ว
กอง
เพลงนี้ไม่กองอะไรกองอะไร
เอาวางก็ได้
วางอะไรร้องเนี่ยสดๆไม่ต้องตีกลองด้วยเดี๋ยวผู้ขึ้นก่อนด้วย
มึงจะตื่นเต้นกับเขาทำไมเนี่ยมึงอยู่เฉยๆดิมึงตื่นเต้นกับเขาทำไม
เพลงนี้ไม่มี
อยู่เฉย
แล้วแต่แล้วแต่อะไร
ใครยังไงก็ช่างมึงต้องเฉยๆอย่าไปตื่นเต้นกับเขา
ตั้งใจฟังดีๆเลยมันยกรองฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนแล้วทำไมเป็นคนหลายใจ
เอิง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 
แตมแตมแตม
มันน้อยใจน้อยใจ
แตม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 
น้อยใจน้อยใจ
แตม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 มันน้อยใจน้อยใจแตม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 
น้อยใจน้อยใจ
แตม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 
มันน้อยใจน้อยใจ
แตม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 มันน้อยใจน้อยใจ
แตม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 
มันน้อยใจน้อยใจแตมแตมแตมมันน้อยใจน้อยใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บูธ
อะไร
จะน้อยใจอีกนานไหมเนี่ย
เออ
ท่านผู้ชมเขารอให้รางวัลอยู่
ใครล่ะ
ก็นี่ไง
มันไม่มีเอามาทำไมใครล่ะ โอ้โห
ตกใจอะไร
โอ้โห
หนูๆน้องเลยดูแล้วอย่าไปเลียนแบบนะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
ผม ห้ามลอกเลียนแบบ
ไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บเด็ดขาด
มันมีแต่เสียงไม่เจ็บหรอกมันมีแต่เสียง
ลองไหมล่ะ
ไม่มันมีแต่เสียง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บครับผมมันไม่เจ็บจริงๆแล้วมันไม่เจ็บหรอก
ก็อย่าไปลอกเลียนแบบกันแล้วกันเป็นความสนุกนะ
มัน
ไม่เจ็บเหรอ
มันไม่เจ็บมันเก๋าทำไมทำหน้างั้น
ไม่เจ็บแต่มันปู
อ้าวเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดพระปางมุนีที่สิงห์บุรีนะ
ครับ
เราเข้าไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะมักกะลีผลหรือเทวีเทพเทวีนารีผล
ใช่ครับ
ที่ว่าจากป่าหิมพานต์เลยนะเราจะท่านจะได้เห็นกันในวันนี้แหละครับตามพวกเราไปเลยครับ
ครับ
มันน้อยใจน้อยใจแต่ มันน้อยใจน้อยใจ มันน้อยใจน้อยใจ
ใครล่ะ
ก็แล้วแต่ เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าว Outside เวลา
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทาง
MV5
วันเสาร์เราอยู่ที่ไหนครับ
วันเสาร์นี้อยู่ที่สิงห์บุรีครับที่วัดพระปางมุนีครับเราจะไปดูมักกะโรนีผลกันครับผม
เย้โอ้โรตีมักกะ มักกะลีผล มักกะลีผลซึ่งเป็นผลไม้จากป่าหิมพานต์
ถูกต้องแล้ว
โอ้โหเป็นมักกะลีผลที่เขาเรียกว่า เทพเทวีนารีผล
โอ้นี่น่าดู
เราจะไปพิสูจน์กันเลยของจริงแน่ๆครับนี่ในวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์เราไปที่ไหนครับ
อนุสาวรีย์ค่ายบางระจัน
ที่จังหวัดสิงห์บุรี
พบกับนายจันหนวดเขี้ยว
โอ้นี่เราจะไปดูวีรกรรมของพี่น้องชาวบ้านบางระจันซึ่งสร้างวีรกรรมในสมัยก่อนนู้นแน่นอนครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เวลา
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทาง
MV5
และพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าว Outside
บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจจะอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
เขียนประวัติสั่งไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลัง
คนละเพลงคนละเพลง
เขาว่าไงบ้างอะ
กันแล้วแต่
อะไร